มีรสดี
อันน่ะมีมีผ้าบ่
หืม
เอาผ้ามันมานี่ เดี๋ยวเดี๋ยวคอยอันนี้
โอ้ย
ยาเลยห้าห้าสี่ปาดให้นี่
มีดเข่าขึ้นยังนี่เลยนะ
ห้าสี่ปาดเอาสีนมาเลยให้เจ้าเอาลงหมอหมอจะปลดเลย
หมดแล้วก่อน ใส่ตะไคร้ใส่ยังเรียบร้อยแล้วนะคะ
อ้าวฮัลโหลว่าแล้วหายซองตู่บ่แม่นติ
หืม
อันนี้นะปลา
ที่สามโต๊ะขอกันยังว่าเออขอเอาไว้หนึ่ง
บ่คันหัวสามตัวเฮาก็ให้เราแหกมาแต่ตลาดเลยนี่เมื่อกี้
จะบอก
เฮาว่าเราอันนั้นสองตัว
แกดีเลยดวงเขาสิแหละเจ้าเจ้าชวนข่อยกินข้าวอยู่วัดพอบอกกูจะ
น้องไม้
เฮาก็บ่ได้กินเพิ่นเอิ้นอยู่
มา
เอ้ยสาเด้
เดี๋ยวจะนอนคอยซอยแล้วคอยสิไปล้างน้ำเกลือใหม่
สบายดีเด้อ
อยู่ใคร
บ่ฮู้เด้ลูกบ่มีแม่บ่มีพ่อน่ะ
ก็จะหลุด มันดูเห็นอะไรกิน
เฮ็ดอะไรกินอันนี้ สิก้อย
อ๋อ เอาก็บ่รู้มัน
บ่แม่นเมื่อกี้เนี่ยไปตลาดทำเม็ดกะว่าสิบ่ซื้อเนาะ ไปฮอดตลาดแลก็เจ้าจับมือสก
จับมือโซก
คนหูจักการขายปลา
ถ้าว่ามัน
ไอเล่นเราบ่ได้มาหลินที่บ่
ใช้หัวจับขนมมา
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเมื่อสุขุสุขคนเนาะ บ่ว่าทั้งในและต่างประเทศ กันยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง แม่น้องอานนท์เนาะพ่อแม่พี่น้องโดย โดยมื้อนี้ทางสะดวงกะสีมาเห็ดก้อยปลาเนาะเมื่อกี้นี้ไปตลาดกับปลานางมาเนาะ ซื้อปลานิลมาก้อยเนาะสองโล ปลานางเพิ่นกะซอยถาสะดวงเนาะเมื่อกี้นี้สะดวงเมื่อส่งแม่สะดวง นี่จังคือบ่อยาก ล้างมีดใหม่
ถ่ายคลิปอยู่
โอ้ยมา เซ
เมื่อบ่
เซ
เซ่
เซ
เมื่อบ่
เอากระซามมาใส่ใหม่
อยากมัมมัมเมื่อได้
หิวแล้ว
มามาหิวเลย
มัม
เออสบายดี
คือเมื่อแล้วครับ
เปิดเปิดได้ล่ะ
เปิดแล้ว
สบาย
จะนอนมากินข้าวนำกันเด้อ
เออ
ทำเสียงห้องเด้อบอกแรมนั่นไง
เที่ยวเมื่อก่อน
เอาเอาไปเอานมให้มันค่ะ
เที่ยวเมื่อก่อน
เอามานะ
เขาเที่ยงน้ำกัน
เขาหลอกนางมันออกเลย ลวกเอานางมัน
ฮะ
นางมัน
คือบอกเอาข้างหลัง
บอกห้ามให้ลวก
บอก
จ้ะ
เก็บ
เก็บ
อะไร
จะล่างเลยแหละนี่นะ
ล่างแล้ว
เห็นบอก
ล่างเรียบร้อยเลย
ล่างจ้ะ มันลืมให้ละซอยให้เราซื้อกิน เฮ็ดมันคือออกบ่หมดจ้ะ ซื้อปลาบ่สดเนาะซื้อปลาตาย
อ้าวจะกินปลาตายปลาเป็นบ่
ข่อยกินปลาเป็น
อันเอาเอายังใส่ในอันต้ม ใส่แต่ตะไคร้กับอัน
ใส่ปลาแดกหยอดลงถึงนัว มีขนอบ่เอาขนอลงน้ำเพิ่มให้มันนัว
มีแต่รสดีบ่มีขนอเด้
โอเครสดีก็ได้
ฮะ
รสดีก็ได้
เออก็บอกมันชัดเจนได้ไหม ว่าขนอขนอก็เป็นก้อนรสดีก็เป็นผง
อืมบ่เทียง <laughs>
เจ้าเอิ้นบ่ถือ
ยอมฮับ
มันสิมีนี่ขนอขนอ เขาเอิ้นขนออันต้มยำขนอต้มจืด
แมน
อันนั้นเขาจึงเอิ้นขนอ อันนี้รสดี
อันน่ะมีมีผ้าบ่
หืม
เอาผ้ามันมานี่ เดี๋ยวเดี๋ยวข่อยอันนี้
โอ้ ย
อย่าเลยห้าห้าสี่ปาดให้นี่
มีดเข่าขึ้นยังนี่เลยนะ
ห้าสี่ปาดเอาสีมาเลยให้เจ้าเอาลงหมอหมอจะปลดเลย
กดแล้วก่อน ใส่ตะไคร้ใส่ยังเรียบร้อยเลยนะคะ
อ้าวฮัลโหลวันแล้วหายทรงตู่บ่แม่นติ
หืม
อันนี้นะปาด
นี่สามโตขอกันยังว่าเออขอเอาไว้หนึ่ง
บ่คันหัวสามตัวเฮาก็ให้เราแหกมาแต่ตลาดเลยเด้เมื่อกี้
ก็บอก
เอาว่าเราอันน่ะสองตัว
แค่ดีเลยดวงเขาสิแหละเจ้าก็เอาไว้ตัวหนึ่งก้อยตัวหนึ่งเหรอฉันคิด
บ่ฮู้นี่แหละ
อืมชื่อปลาไม่ได้เบิ่ง
อืม
คอยละเบิ่งอยู่
คิดว่ามีตัวน้อยกับตัวใหญ่สองตัวเลย เจ้าคือบ่ได้อยู่นำพาเจ้าคือฮู้นะ
ปลาบ่ฮู้ได้ไดแล้วจะบอกให้มึงว่าจักโต
พระจักใส่น่ะสี่ตัวเลยสี่บ่หรือห้า
ห้าแล้วออกสาม
ห้าใช่บ่
มันมีปลาปลาหน่อยจักโตค่ะ พอแล้วว่าต้นน่ะก็เอาเขาเลยค่ะพอดีหนึ่ง
เจ็บเกตมันออกอยู่เด้
เพราะว่าสิเอาน้ำไม้ส่งใส่อันนี้อยู่ได้เลย
ป้าแต่กินไวเนาะหน่อไม้ส้มเจ้า
หมดเลยเด้
พอเห็ดอยู่กันเห็ดเลยกินเลยนี่
เออผู้ใดอยากก็เอาไปกินเห็นแล้วก็ เก็บทิ้งไว้ไปสิแล้วหมูผู้อยากก็กินไป
หัวมันเฮาบ่ได้ผ่าเลย
เอากูผ่าคือเขาซะ
เอามาสาสา เอามาสา
เอาสากบ่
เอามาเล่นมีดจับมันอันมันอ่อน ใส่แห้งอีกได้มีดกะ ไปเตาถ่านบ่ไปป่น
นี่โยเห็นนะอาคิด โอ้ยโอ้ย
บ่ เฮามีดมาอยู่
ฮะ
เฮามีดมาอยู่
เอาหินข่อยได้หนีไปใส่หินกระดุด
อืมอานนท์ยังบ่ได้กินข้าวเที่ยงสักโมงเลย
โอ้ยแม่ ไปเผามันแต่ท่านได้กินหรอกนอนนอน
ถ้ากินต้มหอยจ้าเลยมั้ย
กินเลย
กินได้เห็ดแล้วแล้วก็กิน กินได้สี่หาค่ำแล้วก็เศร้าเฟส เห็ดเองอยู่
เฮ็ดเองเฮ็ดเอง
อืม
ไปสร้างแล้วเฮ็ดเองเฮ็ดเอง
เสียง เสียงรถนี่คือคุ้นคุ้น
แม่นะ
คือเสียงรถลาตี แม่นบ่ เมื่อกี้นี่เห็นสะทองไปหาอย่านางเลย นี่เห็นโอ้ย แม่นบ่
แม่นะ ลงโซยมาว่าเขาฮู้ว่าป้านั่งอยู่บ้านเนาะ คือสิเหงาเนาะอย่างงี้บ้านนั้นป้านั่งบ่อยู่แล้วคือสิเหงา
ผู้สาวมา สบายดีผู้สาวมาอย่างนอ เชิญข่าวมานั่งอยู่ในเฮือนเด้อเจ้า
เป็นความลับเด้อมาบ่ต้องบ่ต้องเปิดเผย
แล้วเปิดคลิปอยู่เด้
บ่แล้วความลับนะมากับว่าอย่าให้ให้พูด
ฮะ
ป้ามากับพอดีแล้วได้กินก่อนปลานิน
อ้าว
ค่อยให้เอื้อยกินนะได้
ว่า
กินกินอยู่นี่บ่
ยังมา เอากระกินอยู่นี่แหละ
เอาว่าสิมากินข้าวแล้วนี่
เอากระกินได้ไหม
กินในยังจะพอกินถ้ากินนี่
เอายังบ่ได้กินข้าวเช้า
เอาสบายดีเอฟซีเนี่ย
พอกระทั่งได้กิน มาแต่วัดกันน้ำกันก็เลยไปตลาด จะอยู่เฮ็ดยังนะฮะ
สบายดีเอาเอารถเข้ามาเลย
จะบ่แดดบ่ เจ้าว่าเอื้อจับยังนี่นะ
เจ้าผ้า
<laughs> สั่งว่า
สิพ่ออยู่นี่บ่หรือว่าลงวัด
ลงวัดยังมันจักโมงเลยลงวัดนี่
อยู่นี่นะ เออ
หากันมาแต่ตลาด
เขาคิดว่าลงวัด
อยู่วัดได้ได้ คนมาแต่วัดกันเลยไปหาของกิน
จะไปใส่บาตรอยู่ใส่
ส่วนกินส่วนกินข้าววัดก็บ่กินนั่นแหละ
บ่แล้วไปทานแล้วก็
ไปกินบ่มื้อเช้านี่
ใครสิไป
บ่กินแหละ
ใครสิไปกินเนาะให้เพิ่นแล้วแล้วบ่เอาคืนนะ
กินสิเป็นหยังกินก็ได้
ได้อยู่แต่ว่าบ่บ่เอา
ได้อยู่
อานั่งล่างใหม่เด้อกระดูกมัน
อืมให้ละตีล่างก็ได้
อ่ะเรามาเลยใส่แล้วด้วย
เออใส่ตัวมันจึงได้กินไว
เฮ้ยเฮงยังบ่ได้กินข้าวนี่ เฮงยังบ่ได้กินข้าวนี่ห่าเด้
อืม
กินข้าวก่อนก็ได้ดาเลย
ล่างไง
เออ
ล่างหัวปลา
เฮ็ดซอยกันได้กินไว
เดี๋ยวเพิ่นกินข้าวเลย
เลยกินข้าวเลย
กินแล้วล่างไป กินข้าวก่อนนะ
นั่งพักผ่อนก็ได้ดาเอ้ยเอื่อยยังบ่ได้ว่า
ต้องหิวแล้วปะนางมา
บ่แม่นคนบ่แห้งเด้อมีดแล้วบ่เข้า
ป้าป้าก็ท่านได้เข้าท้องอยู่เด้ บ่คือกันยังวะ
แม่ยังลาตี
ว่าแต่ข้าวยัง
นี่ยังอะไรยัดใส่นะ
บ่ได้กินเลยว่ะ
ใส่ หน่อไม้
เจ้าชวนข่อยกินข้าวอยู่วัดพอบอกกูสิเมื่อตลาด
เฮาก็บ่ได้กินเพิ่นเอิ้นอยู่ เอ้ยสาเด้
เดี๋ยวจะนอนคอยซอยแล้วคอยสิไปล้างน้ำเกลือใหม่
สบายดีเด้อ ลูกใคร
อืม
มากับใคร
บ่ฮู้เด้ลูกบ่มีแม่บ่มีพ่อน่ะ
ก็จะหลด มาดูเรื่องเขาชื่ออา
เห็ดอะไรกินอันนี้ สิก้อย
อ๋อ เอาไปได้หรือว่า
พ่อแม่นเมื่อกี้เนี่ยไปตลาดทำนี้กะว่าสิบ่ซื้อเนาะ ไปฮอดตลาดแลก็เจ้าจับมือสก
จับมือโซก
คนหูจักการขายปลา
เขาว่ามัน
ไปเล่นแล้ววันนี้มาหลินที่บอก
ก็เราเมื่อยมัน
เราเจ็บนมเราเอาเอาลูกออกนม
ไปอันซื้อนะกับปานางแล้วแม่ค้าเพิ่นเอิ้นว่ามาซื้อปลาซอยแหน่มาซื้อปลาซอยแหน่เพิ่นว่า
สิไปไป
ทางนี้เพิ่นก็ว่าอันบ่ซื้อก็ได้ติดเหนียวเด้อบัดนี้
นะ เออ
ย่างไปถามเพิ่นแล้วบัดนี้เพิ่นก็จับให้จับให้
เอ็นยังอย่าหลงบ่
เสียในหลุม
เอามาใส่แม่น้ำสิบกได้กันนะฮะ หมอ
อ้าว โอ้ยเหี่ยไปนำมันก็จังซี่เอาไปเด้อเนี่ยแล้วเลย
นาตี
และ
ลาตีกินข้าวเจ้าฮะ
เอาหายแล้วเนี่ย เอาไปใส่ให้เราในปลานะ เอาใส่เอาใส่หมอให้เราเนี่ยนะ
เอาไปล้างก่อนนะนาง ใส่หมูแดงนะผักใส่มังนาวนี่บ่ค่ะ
ดีหมดแดงมันมันจับอย่างจะถูก
บ่หมูแดงแถวนี่บ่มี
โอ้ย
ตรงนี้หมดแดงแถวนี้
ดูเลย
อ้าว จะมักพักเพื่อน
เพื่อนก็เป็นไอเด้ ช่วงนี้นะ
ไอออกเลย
เราไม่ได้ไอว่าไอรับอยู่
โอ้ย เอาไอสี่หามือเลยโอ้ยโอเคแล้วล้างก่อน
โอเคปะ ล่างรู้อะไรเฮ้ยปลาตัวเดียว
มาเด้อกินข้าว
สอง มันมีเกตมันหานะอะไรล่ะ
คิดว่าจะได้กินแกงน้ำใหม่เนาะ
แต่พ่อได้เออเห็นเสร็จหากันแต่เช้าเนาะ แกงน้ำไม้เด้อบอกคนนะ
มาบ้าง
กินก่อนยันบ่มียัน ยันมันอิ่มยันบ่มีท้องใส่
จะกินข้าวกันไง
ลำหมู
เอามาแต่วัดบ่
อืมเอาไปซื้อเอาให้ไปเอาแต่
จะไปหอตลาดบ่
นั่นเลย มันผ่าน
นี่สิบ่แน่นี่
นี่
แต่ไปแต่ละเทื่อก็คือบ่เห็น
เอาไปได้เอาไปค่ะบอกบอกให้เอาละ บอกแบบว่าเขาไปนั่นเลยเนาะเขาบอกได้เอาหรอก
แหล่ก็ไปบ่มื้อเช้า
บ้า บอก กินเลย
แหล่คนบ่ล้มว่ะ
แหล่คือบ่เข้าวัดบ่ล่ะ
เขาอยู่
เข้าอยู่หักไปว่าช่วงมีงานแบบนี้จะคือบ่ค่ะ
กูกินไหม
แม่จ้าก็บ่ได้ไปบ่แหละ อ้ายจะโทรหาอยู่บ่อ้ายกัน
พูนคนล้มบัดคือน้องเมย์
น้องด้วงเลยสะ
น้องดวงก็บ่ล้มบัดมื้อนี้บ่ไป
ลงไปเนาะ
โอ้ยเฮาก็ได้บุญอยู่เด้อเฮาบ่ไปก็เฮาซื้อเครื่องให้อยู่
ซื้อได้เนาะอากับข้าวเวียกเนาะก็ให้ซื้อจ้ะ
มันบ่มีก้นบ่เหรอ
บ่ส่วงห่อข้าวนี่สิห่อเองเดือนเก่านี่
กูบ่นั่ง
เนาะ
อืม
เฮ็ดอันขนมมันน่ะเนาะ
ซื้อ ซื้อเครื่องขนมแหนบบ่
อืม เฮ็ดแซ่บๆหวานๆเลย
ห่อทั้งขนมแหนบห่อทั้งอาณาข้าว
แล้วเอาหยัง
หมดหลายอยู่เด้อนะ
กูไปหนังเบิ่งนั่น ฮะ อยู่นั่งนี่กับพี่ติ บอกกินข้าวมันได้สบายมันนั่งยี่ยี่กัน กูมากินอ่ะ พี่จอยคุณลูก
หน่อไม้แสน
กูกะโลแล้วแล้วบ่ล่ะเฮือนเจ้านะ เออบ่ได้ไปแต่โดนเหรอเฮือนเจ้านะ
แล้วแล้ว
อืม
ยังแต่ของน้
ห้องห้องตัวน่ะก็ปูแล้วติ
แล้วก็แล้ว
งามได้สี่กะโลเฮือนเพิ่น ทางหนานะ
แย่ป่าก็สิปูอยู่นี่
ปูอยู่ไสเจ้านะ
ปูอยู่นี่
บ่ปูก็ยะ
ปูปูอยู่ในข้างหลังนี่ฮะลูกไผ่
อืมหาลูกไผ่
ฮะ
สองคนแถวนี้เด้เดือกเอาโลดแล้ว
อย่าเอาไพ่ติ
เอาไผ่ บ่นะ
กูได้สิมาอยู่
อย่าเอาไพ่ปะนางเลยเอาไหม
ตาตีบ่หรือแหละ
เอาคนงามๆ
เอาวะ งามทั้งสอง
หรือมี หรือว่ามีคนจองหมดแหละแถว
บ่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 จ้องดอกลูกชายเจ้านะ ย่านผู้สาวบ่เห็นหน้าซ้ำ มาลาติ
มาไปแล้วกูเห็นจะเสือ
มาบ่ได้กูเห็นแต่เขือพักแม่เขาว่า
ถ้าว่าคนรอต้องลี่อยู่ในโกน
เฮ้ย
มันซื้อแบบยังมันกินนะมันแซ่บบ่ละติ
กินกินอยู่ เขาเสืออะไรฝั่งเขาออนไลน์สิครับ
อันนั้น จะอย่าลืมจีมาเพชรในห้าวเด้อกับข้าวขั่ว
เอาขวดยังอยู่บ่
ให้น้อยเดียวหนึ่งขั่วใหม่ด้วยจะต้มปลาแล้วจะหน่อย เออเห็นบ่ขี่ปลานะ
มันส่งนม ไม่ใช่หมักผิด
บ่นะ
หึ
ขี่ปลาจะเห็นบ่
ของเพชรของเพชรบ่มีที่มีบอกนะ
เอ้า
เขาบ่ใหายผิดเลย
บ่ให้ในไซเขาบอกเราว่าเอาเอา
เอาแต่ยังบ่เห็น
ข้าวซุปมันก็ดิบ
อืม เขาสิไปให้เราก่อนมื้อหนานี่ บอกให้เอาขี่ปลาใส่เผื่อบ่เอาขี่
มันนำมาบ่ได้ก็ไปเลยหันเอาไปก็ยุ่งเลยเขาหัน
ใคร
นี่
ไปใส่
จัก มาบ่ได้มันก็ยุ่งเขาหันซึ่งเป็นนะ
รถจักรนี้
คนนั่นแหละโดนจักได้ บ่มันมันก็ไปอัน
บ่เพิ่นมักอยู่ผู้เดียวเพิ่นเด้
เอาอันนั้น เอาอะไร นานาบ่ไทยก็นาโบกโพ
เปิดคลิปอยู่ได้
มันอย่างงี้ดิ
บ่ฮู้แหล้ว
มันคืออะไร พนักว่านะคือมันอย่างงี้ เอาว่าบ่ นี่อะไร
อืมเพิ่นสิไปเฮือนอ้ายคุณเนาะ อานางเอากระเจให้เขาเนี่ยเขาสิเอากระเจ
จะพูดถึงไว้ใช่เรื่องเสียนะ
อืม
ตี
น้ำหนักเขาน้อยเดียวหนึ่งนะ
บอกว่า เปิดกล้องยังอะไรอยู่
เสือกับเสือ น้ำหนักเขาซาวโล
เกลือก็ได้หันละ คิดอยากก็ซื้อมากินร้านเอ้ย
เดี๋ยวหาสีขันไว้จะหน่อยอันให้อานาง ขัวนะ หลังจากที่อันสุก ขันน้ำเกลือก่อนบ่ เว้าเนาะเขาใส่มังนาวไว้เลยเนาะ
เออเขาก็คั่นใส่ส่งเนาะเอาเกลือใส่แล้วก็
ลืม บริเหตุกินแต่เหิง
ดำเนินรายการดี
หึ
ดำเนินรายการ
ทำอะไรของเธอ
ขันรายการยังเนี่ย
เอามาอีกหน่อยนะอืมอันนี้
จะเป็นซื้อแก้วว่าพ่อกันเนาะพี่เนาะ
เอาคิดว่าปะนั่งใส่เสื้อเศร้านี่เจ้าแก่เอาแล้วบ่
เด็กค่ะ
แก่แล้วมันคน
แก้แล้วเสืองาม
มันคนละรุ่น
เสืองาม กามันเนี่ยไว้ล้างมือเลย หาแนวมาใส่ที่ซอยเหรอหาแนวมาใส่ที่
เออ เออ
เอาสิเอาแต่
กลัวมันจะเอาไว้นะ
บ่หักมันบ่งามหัวมันใหญ่พอ
เห็ดงามๆแม่เฮานะ
ขอบคุณค่ะ
อันตัวมันหนาวนะกานะออกให้เฮาแน่โอ้ยคนหนาวตาจบดี
น่ะมีตีอีกเด้ เดี๋ยวเขากับป้าขอนั่งทากินได้ เออ
เห็ดน้องกัน
นั่งทากินนี่สบายสบายเด้ พ่อว่ายัง
เอาจานมาให้เอื้อยอีกไงล่ะ
เนาะลาตี
ล้างมืออยู่แล้ววะ
เฮ้ยเฮ้ย
บอมือบ่ล่างนะเห็นได้
ถามไผวะ ฮะถามไผวะมัน
ถามกันนี่แหละถามน้องกัน
มันสั่งมันจะคือซุกเลยเนาะมันจะใส่มาใส่มักนาวเลย
เออมันเท่าใส่มังนาว
อามันหักพระเจ้าเอิญหักบ่
มันหาบมันหาบ
อย่ามานั่งน้ำน้ำบ่หักกับบ่ว่าหยังดอกเขายันเตียงความ
มันหัก ปีนลงนี่บ่ได้กินซะเลยเนาะ
เออ
ถ้าอยากเบิ่งมาเห็นได้
ลาตีก็เป็นนะคือคนแซ่บคือเอื้อย
เออ แล้วตีหูจักอยู่ดอกเห็ดไปสิ
ซีหมอน้ำต้มให้เอื้อยก็ได้ล่ะ พนังต้มไว้อยู่นะ
นี่มันกำลังกำลังโผดมันยังบ่
คะแนนคะแนนบ่อันบ่พอหยังก็เติมเข้าไป
มันยังบ่โผดกันนะ
ถ้าบ่มักตอนใหญ่ มักแบบว่ามันมุนๆจักน้อยแบบ เออให้น้ำเลือดมันออก
เอ้าเจ้าได้เป็นผู้ซอยไปป้าเท่า
คอยนี่แหละ
เออ
เพราะเพื่อนผู้อื่นคนอื่นเห็นนะเขาเห็นตอนใหญ่พวก
นั่นละยกบัดเดียวอิ่มเลยเนาะ
<laughs> บกล้าฮะ ยอม โทษแหละ
มันเขาเนื้อเขาหนังไปล่ะ
เอาแล้วไปหาหมูแดงมาใส่ด้วย
แต่อยู่ในใส่
ปลามันบริสุทธิ์นะนาง
แมนอยู่ปลาตาย
มาสื่อปลาตาย
บ้านเจ้ากินปลาสดป่ะ บ้านที่เจ้ากินปลาสดป่ะซีเบิ่งหม้อแน่ฮะลิ
คล้ายๆกับลาบปลาเลยได้เนี่ย เอฟ ซี เห็นก็บ่อยากแล้ว
โอ้ยแซ่บคือเก่า
เรียกฮอตสอบก็ได้
เออ
เรียกประเสริฐใส่ผมเลย
ซิมหมอให้แน่ ติส้มให้แน่
ซิมหมอเด้อบ่ได้ซิมน้ำต้ม
มันยังบ่ทันโพดมานะ
อืม
ยังบ่สุกเอาวะ
โอ้
น้ำลายโสมจะเห็ดเมื่อไหร่
เห็ดหมูว่านนี่เด้
เห็ดมือว่านนี่มื้อนี้เอาเขาให้
ก็เด้อมื้อนี้กินเห็ดหมูว่านนี่
โธ่ลองเบิ่งซะแล้วเห็ดมือว่านนี่มื้อนี้กิน
เห็นปะ
อย่าตายนะ
เดี๋ยวลงไปใส่หมออาเตียลงไปใส่หมอนะ
ตัดมือก่อน
อารมณ์พร้อมเด้อ
ยังนะ
เอามาตักน้ำมาพร้อม
เอายังลง อันนี้นะ
อืมอืม
เอานี่บอลลงใส่หม้อนะ
อืม
อู้
เอาน้ำมะนาวดิ
ชีแซ่บอยู่
น้ำมะนาว แกสม นั่นนะเห็นแล้วนะ มันผ่านก็ห้อมหมดแหละ
โอ้ยน้ำหมักนาวบะนาวบ่แม่นบ่น้ำหมักนะ
น้ำมะนาวเสียว่าน้ำขี้มือก็ว่าไปโลด <laughs>
อันนี้ไว้ล้างมือ
แส่พอสิแส่ใส่น้ำหมวกซาหัวเลย
เอากระเป๋าเงินไผนี่เงินเสียเลยได้
ของเอาหนึ่งนะ
อยากได้เอาโลด
เอาเลยเอาเลย
อยู่ในนี้มีแต่คอยกับเจ้า
ซอยหมักถั่วใส่บ่ หึ
กะซอยอยู่เดี๋ยวใจเย็นๆ
ซอยใส่น้ำกันรวมกันเลยนะก็ได้
อืม
ใส่บัวลายใส่สามหน่วยสี่หน่วยก็พอแหละ ใส่หลายมันบ่แซ่บ
นี่แหละอันเลือกกินมาสิละคอยเน็บนะคะมันกระป๋อง เนี่ยไว้กินนี่แหละ
ใส่บะตามหมอ
ยักหาคนเข้าไปเลยท่านเนี่ยอัดอยู่
ยักจังหวะย่างเข้าย่าง
ป้าท่านเนี่ยผัดอันเปลี่ยนเขาผ้าถุงอยู่เด้
แล้วเขาก็เปลี่ยนเลยมันมีสิเปือน
เอ้า อันนั้นจะไปตื่นถ่านบ่
โอ้ยก็หลายคนเหนือทาแต่อาเนาะ
โอ้
มันกำลังโพส
แต่คนเลยย่างเข้ามาเลย
อืม
สามสี่คนแล้ว
แมน สาวลาตีสาวลีกงางเขามาผ่ะ
เอ้า เอาด้วย
ฮะ
เปิดหรือปิด
เปิด
อ๋อ
ป้าไปหาเลย
เมื่อตากระสร้างแล้วว่าขอยว่าปกปกเลยเด้
<laughs>
หมูสามกับสามคุณมาได้
เอาหมักเพชรลงข้าวขั่วไปนัวลง
เห็นแม่สีเรือนลงมึงดิ
ใส่ก่อน
ตักกันแล้วเนาะ
สะดวกให้น้องละตีก้อยสู่กินเนาะมื้อนี้ตักลงโลด
ใส่ได้ลายบ่
โอ้มาพริกอันนี้มันเผ็ดเด้
จะ
พอเลยพอเลยเนาะ
พอแล้วเอาไปนัวข้าวขั่วลง
จัดเลยเด้มาพริกอันนี้มันเผ็ด
ไม่ได้
พอพอพอ <laughs> เกินไป
บอกให้ใส่ได้ใส่ให้ได้หักกันได้ อันนี้ยังพันใส่บ่นี่กะ
ยัง
อืม
โห้ยลง
เออ
<laughs> ใส่มุดถงหนักอะไรกันจะ
เป็นผู้เฮ็ดแต่ว่าคนอื่นบ่ได้อันผู้ผู้เฮ็ดบ่ได้ทำนะละตี
ใส่ได้หลายบ่
ผู้เฮ็ดนางมาถามผู้บ่เฮ็ด
อืม
น้ำปลาบ่ใส่บ่
คนคนออกมาแล้วก็คนเขาพี่เด้อ
ใส่ปลาแดกดิบก่อน ระวังนอนเด้อเบิ่งดีๆเด้อ
โอ้ยนอนแล้วจังแซ่บ
ใส่ไปโลดยำแตกตุ้ยโลด
มาแกงหน่อไม้คือสิแซ่บเนาะปลาแดกอันนี้
นะ โอ้ยแซ่บเมื่อแล้วของป้า
เจ้ากันเนาะ
อ่ะ
เอา
เอาใส่ได้ไหม
จะจะเว่าก่อนเขาเว่าไปก่อนเหรอ
นอน มาเห็นนอนเนาะ
ใส่อีกหน่อยหนึ่ง
แน่แน่สุเจ้ามาแต่ใส่น่ะไปนะแม่มาทางใดไปทางนั้น
พอ บ่พอใส่ตำลังมาแล้ว
เชะ
อย่ามันเค็มปลาแดก
ไป
อันนี้บ่ใส่เนาะ
ไม่
ถ้าใส่ตำลังถ่าซีมตำลัง
อ่านคลนซะก่อน
ใส่ตำลังคารุนอันนั้นก่อนเป็นนัวให้มันเตะ
เออ คือสิพอดีอยู่ดอกเพชรนะ
เฮียนไหวเดียวอันเฮียนไหวเดียวไปเห็นมือรุ่นจึงไม่ได้ถามไผอะไร
บ่พอดีก็ใส่อีก <laughs> เซฟกระทะเล็ก
บอกเขาเรามาเราได้เออ
โอ้ยจะสิมาเห็นยัง
มามาที่ที่มือน้องไผ่เจ้าเด้อ
จบนอก
เออ
<laughs> เปลี่ยนคนเปลี่ยนคน เมื่อกี้ที่ซอยให้เพิ่นแล้วบัดนี้
เดี๋ยวสิมาเห็นยังก็เราเห็น เดี๋ยวสิเห็นว่าเราเห็นนะ
ถ้ากินนั่นที่มือน้องไผ่เจ้าเด้อ
เห็นมันนะ
<laughs> น้องไผ่อาไผ่ได้บัดนี้
เจ้ากันนะ
มีน้องชายอยู่บ่บ่าวขาว
น้องสายเสาแหลมมาเด้
น้องชายสแลมเนาะโอ้
นี่อันนี้น้องสาย
<laughs> ซีมึงด้วยบัดนี้เอาเอาเอากระซ้ำแตกได้บัดนี้
เขินแล้ววันนี้ตายวันนี้
เห็นแล้ว
ไปด้วยใช่ไหม
ได้กินแซ่บว่ะ
อ๋อยัง
อ่ะซีมซีมเบิ่งแล้วมาตัวใส่
ปากนะ ใส่เลยบ่
แซ่บแล้วแซ่บแล้ว
ซีมเบิ่งก่อน
ซีมก่อนบ่
ซีมก่อนก็ได้ใส่ก่อนก็ได้
โอ้ยจะบอกใส่ให้มันนั่นนี่
เอาก็หยอกไปน้ำแล้วเนาะ
เอาบ่วงนี่ก่อน
<laughs> บ่หยอกก็บ่ได้
เดี๋ยว
อย่าบอกเด้อเขินบ่ใส่หอมผงชูรส
หัวแล้วเนาะ
ใส่แล้วทีนี้ไปกันหลาย
ใครใครอยุบใส่จะได้โหลลง
ใส่ละบ่วงหนึ่งเมื่อกี้เนี่ย
จางเลย ใส่ปลาบ่
จ้างยัง ใส่น้ำปลา เจ้าใส่มังถั่วแล้วเอื้อยจะไปซีมดอก
นี่ครับ
ใส่บักถั่วเลยเนาะ
ใส่รส
ไอ้นนท์เห็น
ปลาใส่เบิดเลยวัน
เพื่อลิ้นน้ำมันนนท์ค่ะลูก
ใส่หมดเลย ครับเอื้อยบอกปะนางซอยอันสามหน่วยเลยจักเราซอยจากหน่วยบ่เลย
ว่ามันก็กลายเลยสาม
มันหลายโพด
สี่หน่วย
หน่วย
สี่หน่วย
ต้มก็คือสีส้มปิ้ง
เชฟนี่จ้างมาไกลเลยเนาะเชฟนี่เนาะ
ส้มค่ะ
ไกลใหญ่
มาจากต่างประเทศ
เออมาแต่ต่างประเทศว่าเชฟนี่
เชฟนี่
ต้มส้มได้ปลานะบ่แม่ว่าต้มอันนั้นแหละ
เออ
<laughs> ต้มส้มปลา ทางปลานางเพิ่นกันยังหายอันหน่อไม้ส้มเพิ่นอยู่เนาะ
หายน้ำมันสมใส่
หน่อไม้เพิ่นเอามาแต่
ขวดอ้อยก่อน
บ้านสะบุญเมื่อวาน
แต่ดวงมันบ่พอดอกค่ะว่าปลาแดกอะ มันหลายโพด
อันนี้ผู้ซอยเซฟ
ผู้ซอยผู้ซอย
บ่พอมันจาง
ใช่
อืมใส่อีกเนาะ
อืม
เป็นไง
ซอยกันซีม
ป้าปะนาง
ใช่
เออก็อยู่น้ำแม่แต่ไม่ค่าพูดเลยสิมาปะนางอีกแหละ
น้ำ
โหดหลาย แต่ปลาแดกอีกเนาะ
ป้าคงไม่ค่ายาวไปทางหนึ่ง
ใส่น้อยหนึ่ง
ของไผ่วะ
พอเลยจ้ะ
เออคงไปว่าเหรอ
พอเนาะ
ก็คือลุงลังครับ
อืม
ไปตะลุน
ใช่แหลมครัวมา
มาไม่ได้
มาบ่ได้บ่เด่น
บาย ลุกก็ไม่ได้โอ้ยโอ้ยโอ้ย
น้องเหล่จะไปใส่เลย
โอ้ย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 
อืม
ปั้นนั่นผู้บ่เด่น
อย่าให้มันบีบเด้อ
ไปเฮือนนั่น
เห็นปะ
ปลาแบบน่ะ
ฮะ
อย่าให้มันบีบถิ่มเด้อ
โอ้ยบ่บีบแล้วมันบีบบ่ได้เลยดิ
อืม
บ่ม
เจ็บเลย
ถ้าบีบออกก็สามก็ไอเทลกินเลย
อืม
ก็คือเก่า
อืม
ให้มันบีบเดี๋ยวมันเจ็บมือหนึ่งสองมือก็หายดอก
นี่เนาะ ก้อยปลาเฮาก้อยพงพง
มันกินไข่พุ่นละ
ไอ้นนท์เห็น
ปลา ปลาไปนั่งกินอยู่หิมน้องปะ
ไอ้นนท์เบิ่งนะ ป้า
อีนางเองมัน
ได้บรรยากาศดีค่ะ
อืม
แล้วแล้ววันนี้ต้มปลา ย่อมาได้ไหมต้มปลาค่ะนะ เก็บเนี่ย ต้มปลาย่อมา อ่า
เฮ้ยจุดยาจุดยา
เบิ่งต้มปลา
ตักแบบหัวมันเลยบ่
แบบแบบเก่าเลย อันนี้ก็ปลานางกับซาลาตีเพิ่นไปปลูกปุ้งเนาะต้มปลา <laughs> เลย
คือสิแซ่บเนาะ
บัดนี้เฮาก็สิพากันกินข้าวกินน้ำเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะสะดวกกะสิได้จบคลิปเพียงเท่านี้แล้วก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณ เอฟ ซี สุขุสุคนเนาะ
แล้วปิดคลิปอยู่ได้บ่
ที่เบิ่งคลิปสะดวกแต่ต้นจะจบโดยบ่ข้ามโฆษณาเนาะ ก็ขอให้ เอฟ ซี สุขุสุคนซื้อได้ขายมานเนาะ ร่ำรวยเงินทอง
อยู่มันควันยืน
โดย อายุมันขวัญยืนเนาะ วันนี้สะดวกกับสิจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกล่าวคำว่าสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี สบายดีเด้อผู้สาว
สบายดี
โดย